สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน ห้า นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนคุณครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง คุณครูคนเดิมค่ะ เป็นคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอมรินทราราม วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไร นักเรียนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด อย่ากระพริบตา อย่าตากระพริบไปติดตามกันเลย แค่มอง ใส่มองไปทั้งป่า อุ้ยใครโทรมาเนี่ย ใครโทรมาเนาะ อ๋อ เพื่อนเรานี่เอง ฮัลโหล ที่นี่ไม่ได้โทรไปและที่นั่นใครโทรมาคะ ฮะ จะสละโสดแล้วเหรอ ว้าว ดีใจด้วยนะ ได้เลย เออ แล้วทีมงานเธอทีมงานอะไรเหรอ วู้ทีมงานแฟนซี จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้า โอเคนะจ๊ะเพื่อนแล้วเจอกันจ้า ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บ๊ายบาย เอ๊ะ เราจะต้องไปแต่งงานเพื่อนแล้วสิ แล้วเราจะใส่ชุดอะไรไปดีเนาะในเมื่อมันเป็นธีมแฟนซี นักเรียนคะ ช่วยครูพี่หนูคิดหน่อยสิคะ คุณครูใส่ชุดอะไรไปดีเนาะ หรือจะใส่ชุดเจ้าหญิงเอลซ่า ใส่ชุดมนุษย์หินฟลินสโตนดีกว่า ก็ดูน่ารักดีนะ แต่เอ๊ะ ชุดที่น่าจะ work น่าจะต้องเป็น สโนไวท์ ก็จะต้องขาดคนแคระทั้งเจ็ดอีกสิ ใครจะมาเป็นคนแคระให้คุณหนูละเนี่ย งั้นตกลงใส่ชุด สโนไวท์ ดีกว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราจะต้องใส่ชุด สโนไวท์ ดังนั้นเราไปตามหาชุดกันค่ะเด็กๆ ไปกันค่ะ ห้างสรรพสินค้านี่ใหญ่จังเลยค่ะ เฮ้ยดูสิคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไร อัชราช็อป โอ้โห ลดกระหน่ำ summer sale นักเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดินไปต่อดีกว่า ไปเจอร้านอัชราพลาซ่า อู้ร้านนี้ก็ลดเยอะนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อุ้ย นี่ร้านอัชราสโตร์นี่นะ ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าการลดราคาคืออะไร นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันนักเรียนบ่อยมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการลดราคากันค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องการลดราคากันนะคะ แล้วการลดราคาคืออะไร ในชีวิตประจำวันนักเรียนจะเห็นบ่อยมากเลยใช่ไหมคะ เวลานักเรียนไปเดินห้างสรรพสินค้าต่างๆ ลดกระหน่ำ Summer Sale ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดกระหน่ำ Summer Sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเอง ขอให้นักเรียนตั้งใจและนำไปปรับใช้ให้ดีนะคะ การลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากร้านจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ การบอกส่วนลดนั้นเราจะเทียบราคากับ หนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยต้องคำนวณหาส่วนลด โดยคิดเทียบกับราคาที่ติดไว้นะคะ ดังครูแสดงที่จอนี้ค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ การลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไร ถ้าร้านบอกราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าจะลดราคาให้เรา สิบ บาท นั่นคือผู้ขายนะคะ จะขายสินค้าให้เราในราคา เก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ จะหมายความว่าอย่างไร ถ้าร้านค้าติดราคาให้เรา หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าจะลดราคาให้เรา ห้า บาท ดังนั้นเด็กๆต้องจ่ายเงินกี่บาท ถ้าเขาลดให้เรา ห้า บาท ดังนั้นเราจะต้องจ่ายเงินให้ผู้ขาย เก้าสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าชุดสโนไวท์ติดราคากี่บาท ชุดสโนไวท์นี้ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดกระหน่ำ Summer Sale ลดไปเลย วันนี้แม่ค้าใจดีนะคะ ลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนลองคิดสิคะ ว่าเราจะควักเงินในกระเป๋า จ่ายให้ห้างสรรพสินค้ากี่บาท เราไปดูกันนะคะ นักเรียนดูจากจอนะคะ ด้านหลังของคุณครู ชุดสโนไวท์ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ร้านค้าลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ คำถามที่หนึ่งที่คุณครูจะถามเด็กๆก็คือ ร้านค้าลดราคาให้กี่บาทนะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีคิดได้เลยนะคะ ก็คือนักเรียนเขียนว่าชุดสโนไวท์ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ดังนั้นลดราคานักเรียนก็แปลงเปอร์เซ็นต์นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เศษ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณราคาที่ร้านค้าติดไว้ นั่นก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้การคำนวณ โดยใช้การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ จากนั้นนำมาคูณกันก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นั่นก็คือร้านค้าลดราคาให้เรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่ครูหนูไม่เอา ถ้าครูหนูจะเปลี่ยนคำถามบ้างนะคะลูก คือครูจะเปลี่ยนถามนักเรียนว่า ถ้าร้านค้าติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนต้องจ่ายเงินกี่บาท คำถามแรกเมื่อกี้ถามว่าร้านค้าลดราคากี่บาทใช่ไหมคะ แต่คำถามที่สองเปลี่ยนใหม่ถามว่า ร้านค้าขายชุดให้เรากี่บาท หรือเราต้องจ่ายเงินให้ร้านค้ากี่บาทนั่นเอง นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนก็ทำเหมือนเดิม ชุดสโนไวท์ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ดังนั้นลดราคาก็เศษ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เก้าร้อยห้าสิบ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดังเช่นตัวอย่างที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่เราจะหาราคาขายหรือราคาที่เราต้องจ่ายเงินนักเรียนจะต้องทำสองขั้นตอนนะคะ ก็คือต้องจ่ายเงินนักเรียนก็เอาราคาที่เขาติดไว้ เก้าร้อยห้าสิบ บาท มาลบกับราคาที่เขาลดให้ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ดังนั้นเด็กๆต้องจ่ายเงิน เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะ จากเมื่อกี้ที่คุณครูหนูได้อธิบายไป ชุดสโนไวท์ติดราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ร้านค้าลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณครูต้องจ่ายเงินให้ร้านค้า เจ็ดร้อยหกสิบ บาท คุณครูตกลงซื้อชุดนี้นะคะ สแกนจ่ายเลย ปิ้งปอง ปิ้งปอง โอเค สำเร็จแล้ว ได้ชุดสโนไวท์แล้ว เย้ เย้ ในที่สุดก็ได้ชุดสโนไวท์มาใส่ในงานแต่งงานเพื่อนแล้ว นักเรียนอยากเห็นคุณครูหนูใส่ไหมคะ ว่าจะสวยเลิศเลอ perfect ขนาดไหน เราไปดูกันค่ะ แต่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 ได้ชุดสโนไวท์มาแล้ว เป็นไงนักเรียนน่ารักไหมคะ น่ารักหรือว่าน่ารักษาคะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูหนูได้ชุดสโนไวท์ไปงานแต่งเพื่อนสมใจคุณหนูแล้วค่ะ เอ๊ะนักเรียน คุณหนูขาดรองเท้าอีกแล้ว คุณหนูจะต้องไปตามหารองเท้าอีกแล้วค่ะนักเรียน นักเรียนไปกับครูนะคะ ไปห้างอีกแล้วค่ะนักเรียน ไปกันค่ะ อุ้ยนักเรียนคุณหนูเจอรองเท้าแล้ว รองเท้าคู่นี้น่ารักจังเลยเนี่ย อุ้ยเซลล์อีกแล้ว ติดราคา แปดร้อย บาท ลดกระหน่ำ summer sale ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนักเรียน น่าสนใจนะ นักเรียนช่วยคุณหนูคำนวณกันนะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้ผู้ขายกี่บาทค่ะ นักเรียนดูพร้อมๆกันนะคะ รองเท้าติดราคา แปดร้อย บาท ร้านค้าลดราคาให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครูหนูถามคำถามที่หนึ่งนะคะ ว่าเราจะคำนวณว่าร้านค้าลดราคาให้กี่บาทคะ เราก็ใช้วิธีการเดิมเหมือนที่เราคำนวณซื้อชุด Snow White เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เราก็เขียนราคาที่ร้านติดไว้ก่อนนะคะ รองเท้าติดราคา แปดร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ดังนั้นรองเท้าลดราคา นักเรียนก็แปลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ ก็จะได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณราคาที่ติดไว้ นั่นก็คือคูณ แปดร้อย ผลลัพธ์ที่ได้คือ สองร้อย บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นร้านค้าลดราคาให้ สองร้อย บาทใช่ไหมคะ จากที่เขาติดราคาไว้ แปดร้อย บาท คำถามต่อไปที่ครูจะถามก็คือ ครูหนูจะต้องจ่ายเงินให้ร้านค้ากี่บาทถ้าจะซื้อรองเท้าคู่นี้ค่ะ นักเรียนก็ใช้วิธีการคำนวณเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือคิดราคาที่ร้านลดราคาให้ก่อน ก็จะได้ว่า ร้านค้าลดราคา สองร้อย บาท ดังนั้นผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินนักเรียนก็ทำขั้นตอนที่สองใช่ไหมคะ เอาราคาที่ติดไว้นั่นคือ แปดร้อย บาท ลบราคาที่ร้านลดให้นั่นก็คือ สองร้อย บาท ดังนั้นครูหนูต้องจ่ายเงิน หกร้อย บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องการลดราคาในวันนี้นะคะ เรามาร่วมสรุปบทเรียนกันค่ะ การลดราคาคืออะไร นักเรียนดูตามได้เลยนะคะ การลดราคาเป็นการบอกส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่บอกขายก็คือเทียบกับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราต้องคำนวณหาส่วนลดโดยคิดกับราคาที่ร้านค้าติดไว้ การแก้โจทย์ปัญหาการลดราคา นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์จะถามสองแบบ หนึ่ง ถามราคาลด สอง ถามราคาขายนะคะ นักเรียนต้องทำการวิเคราะห์โจทย์ให้ดี จากนั้นให้นักเรียนเปลี่ยนร้อยละให้อยู่ในรูปเศษส่วน นักเรียนสามารถหาคำตอบได้โดย นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน จากนั้นนำเศษส่วนไปคูณกับจำนวนที่ร้านติดราคาไว้นะคะ นักเรียนก็จะได้ราคาที่ร้านค้าลดราคาให้เรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำเสนอในเรื่องอะไรเอ่ย การลดราคาให้นักเรียนใช่ไหมคะ ขอให้นักเรียนนำเรื่องการลดราคานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนสามารถนำเรื่องนี้ไปใช้คำนวณประมาณค่าเงินที่มีอยู่ในกระเป๋า กับเงินที่นักเรียนต้องจ่ายไปนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องหนึ่งกับชีวิตประจำวันของนักเรียนเองค่ะ คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่มีความตั้งใจเรียน ติดตาม การนำเสนอทุกขั้นตอนของครูอัจฉราคนนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการดูคลิปครูหนูก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามและกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
สโนไวท์ขอบ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ